สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่เหลียงพามาบุกอีกมุมหนึ่งใต้ถุนบ้านของแม่เหลียงเองค่ะ ก็คือเป็นมุมเล็กๆ ที่แม่เหลียงใช้ทำสบู่น้ำมันนะคะ เป็นสบู่ธรรมชาติที่เราทำเองใช้กันในครัวเรือนค่ะอพอมันเหลือใช้บางทีก็เหมือนแบบว่าเออเอาแบ่งปันเพื่อนบ้างแล้วก็เป็นของขวัญให้กับเพื่อนที่ทำงาน แล้วก็ญาติพี่น้องหรือเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกอันนึงพอมันเหลือเหลือใช้มากๆ อันนี้แม่เหลียงก็เอาไปทำขายที่งานแฟร์นะคะ ก็คือจะมีงานแฟร์เกิดขึ้นประมาณอีก2-3อาทิตย์เนี่ยค่ะเป็นช่วงคริสต์มาสเขาก็จะมีพวกงานขายของอะไรอย่างเงี้ยเยอะค่ะแต่เดี๋ยวสุดนั้นเดี๋ยวแม่เหลียงจะบันทึกเก็บภาพมาฝากอีกทีนึงเนาะเอาเป็นว่าวันนี้เรามาดูสูตรการทำสบู่ธรรมชาติใช้เองที่บ้านดีกว่าเนาะวิธีทำนั้นง่ายมากอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากเลยค่ะก็คือแต่ก่อนเริ่มนั้นก็คือนิดนึงค่ะ เราต้องมีอุปกรณ์ที่แบบเออช่วยให้ป้องกันความปลอดภัยก่อนเนาะก็คือเราต้องมีถุงมือเนาะแล้วก็แว่นเป็น safety glasses เนาะเพื่อที่จะแบบว่าป้องกันไม่ให้เกิดการระคายเคืองนะคะ แล้วอีกอันนึงก็คือแนะนำค่ะเป็นเสื้อสำหรับที่ใส่สำหรับ long sleeve คือแขนยาวนิดนึงเพื่อป้องกันการกระเด็นเนาะเหตุผลที่เรามีอันนี้พวกเออง่ายๆนะคะก็คือแบบว่าเรากำลังเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับพวกของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือไลน์ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไร แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นกรดที่รุนแรงแล้วก็มันสามารถเกิดการกัดกร่อน แล้วก็ถ้าหากว่าการสูดดมหายใจเข้ามากสามารถทำให้เกิดการระคายเคืองของเยื่อโพรงของจมูกแล้วก็ตาได้ อันนั้นคือรายละเอียดคือมันค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเนาะเอาเป็นว่ายังไงนั่นแหละค่ะ เรามาเริ่มทำดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเตรียมตัวกันเลยนะคะ ก็คืออุปกรณ์พร้อมทุกอย่างพร้อมเราพร้อม
โอเคค่ะทุกคนเริ่มจากอุปกรณ์เลยนะคะ ก็จะมีเตาไฟฟ้า แล้วก็จะมีโถนะคะ จะแนะนำเป็นสแตนเลสนะคะกันความร้อนอุปกรณ์พวกโถเล็กโถใหญ่อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ก็จะมีแบบเป็นพลาสติกบ้าง แต่คือแน่ๆก็คือเป็นแบบสแตนเลส spatula นะคะ แล้วก็มีโมหรือว่ากล่องพิมพ์นะคะสำหรับใส่สบู่ อันนี้หาซื้อได้ตามใน Amazon หรือในร้านทั่วไปได้เลยค่ะ รวมทั้งนะคะสเกลอันนี้สำคัญมากเพราะว่าต้องใช้ในการตวงแล้วก็ดูหน่วยค่ะ ก็จะมีหลายหน่วยให้เลือก สินค้าทั่วไปหาได้ตาม Amazon ได้เลยค่ะรวมทั้งที่เป็นถ้วยตวงต่างๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใส่พวกที่เป็นของเหลวค่ะ มาดูวัสดุกันค่ะ ก็จะมีไลน์นะคะ หรือที่เขาเรียกว่าโซดาไฟค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะอันนี้ต้องระวัง แล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวค่ะ ซื้อได้ตามทั่วไปนะคะ ของแม่เหลียงจะใช้เป็นพวกออร์แกนิกค่ะ คือเพราะเราใช้กันที่บ้านด้วยจะมีตาม Costco Sam's อะไรอย่างเงี้ยหาได้ทั่วไปตามร้านค้าได้เลยค่ะ ขวดนี้คือน้ำมันอะโวคาโดนะคะ ก็จะใส่นิดหน่อยค่ะ อันนี้ก็ออร์แกนิกเหมือนกัน แล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะ ก็ซื้อได้ตามในพวกร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าเป็นพวก wholesale Amazon มีขายทั่วไปค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ในสูตรบางสูตรเขาจะบอกว่าเป็นน้ำกลั่นนะคะ แต่สำหรับเราคือน้ำขวดที่สะอาดน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มสีสันให้กับสบู่นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่ทำให้เพิ่มกลิ่น บางคนใช้น้ำหอม แต่แม่เหลียงใช้เป็น essential oil ค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะก็คือเริ่มตวงที่โซเดียมไฮดรอกไซด์ก่อนหรือว่าไลม์โซดาไฟนั่นเองค่ะ เราก็ตวงตามที่สูตรที่ให้ไว้ในคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วตวงน้ำตามสูตรเลยค่ะ วันนี้อาจจะเห็นว่าปริมาณมันดูเยอะนิดนึง คือแม่เหลียง double size ที่เราทำนะคะ เพราะอันที่จริงคือแบบว่ามันแค่จะทำแค่ loaf เดียว โอเคค่ะ ได้น้ำตามปริมาณที่เราต้องการแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็คือเราก็นำไลม์ที่เราชั่งไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ มาใส่ลงไปในน้ำ ค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดนะคะ ขั้นตอนนี้คือต้องระวังมากค่ะ เพราะว่าไลม์นั้นมีความเป็นเบสอย่างรุนแรง แนะนำให้ผสมในที่โปร่งที่โล่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ และถ้าสูดดมในปริมาณที่มากเกินไปอาจทำให้หมดสติได้ค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆคนเลยค่ะ ระหว่างรอส่วนผสมของโซดาไฟเย็นนะคะ เราก็มาตวงส่วนของน้ำมันค่ะ เราจะเตรียมในส่วนที่เป็นน้ำมันแข็งก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ละลายก่อนแล้วก็ค่อยใส่น้ำมันที่เป็นน้ำมันเหลวลงไปค่ะ อันนี้คือ shea butter นะคะ ใส่นิดเดียวเองค่ะ เพราะว่าความเข้มข้นค่อนข้างจะสูง ข้อดีของ shea butter นะคะ ก็คือเขาจะทำให้ช่วยให้ผิวเราชุ่มชื่น กักเก็บความชุ่มชื่นในผิวได้นานค่ะ ระหว่างรอให้น้ำมันมะพร้าวละลายนะคะ เราก็มาตวงน้ำมันเหลวต่อค่ะ คนเป็นระยะนะคะ ไม่ต้องให้เดือดมาก แค่ให้ละลายแค่นั้นพอค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาไปผสมกับน้ำมันเหลว เพื่อที่จะให้แบบว่าละลายเข้าเนื้อกันค่ะ มาเช็คอุณหภูมิของโซดาไฟค่ะ ถ้ายังร้อนอยู่และอยากให้เย็นเร็วๆนะคะ แนะนำสามารถใส่ในภาชนะที่เป็นน้ำแข็งหรือว่ารองในน้ำได้ค่ะ เพื่อให้เย็นตัวเร็วขึ้น โอเคค่ะ น้ำมันมะพร้าวละลายแล้วนะคะ จากนั้นก็เอามาผสมกับน้ำมันมะกอกที่เราตวงไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ ค่อยๆเทลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นคนน้ำมันให้เข้ากันเลยนะคะ เช็คอุณหภูมิของน้ำมันแล้วก็โซดาไฟนะคะ ควรอยู่ระหว่าง 90-110 ฟาเรนไฮต์ค่ะ ได้อุณหภูมิตามที่ต้องการแล้วเราก็เทผสมรวมกันเลยนะคะ จากนั้นก็คนคนคนให้เข้ากันค่ะ การคนด้วยเครื่องปั่นนี้จะช่วยทำให้เซ็ตตัวเร็วขึ้นนะคะ หรือที่เขาเรียกว่า trace นะคะ ก็คือให้มันถึงเหนียวหนืดระดับหนึ่งค่ะ พอเริ่มหนืดได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะผสมส่วนของที่เป็นสี แล้วก็กลิ่นต่างๆได้ค่ะ สีนี้ก็คือแล้วแต่นะคะ สีผสมอาหารก็สามารถทำได้ แต่ว่าแม่เหรียญขอใช้เป็นสีที่ผสมที่ใช้โดยเฉพาะสบู่โดยเฉพาะค่ะ รวมทั้งการใส่กลิ่นต่างๆนะคะ บางคนใช้น้ำหอม แต่วันนี้แม่เหรียญจะใช้เป็น essential oil หรือว่าเป็นน้ำมันหอมค่ะ การใส่สีผสมนี้แล้วแต่เลยนะคะ บางคนก็คือใส่สีไปทั้งหมดเลย แต่ว่าแม่เหรียญอยากให้มีเป็นแพทเทิร์นนิดนึงค่ะ คืออยากให้มีสีขาวนวลๆปนด้วย แล้วก็ตามด้วยสีที่เราต้องการนะคะ คลิปนี้แม่เหรียญจะใช้สีแบบธรรมชาตินะคะ เป็นสีธรรมชาติที่เรียกว่าซีเคลย์ จะมีหลายสีให้เลือกค่ะ อันนี้จะเป็นออกเขียวๆเข้มๆนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปตามปริมาณที่เราต้องการแล้วก็คนเลยค่ะ คนเหมือนแม่มดกำลังคนหม้อเลยนะคะ คนไปได้สักพักค่ะ จะเห็นนะคะว่ามันกำลังขึ้นเทรสแล้ว ก็คือแบบว่าจะเหนียวหนืดพอสมควร แต่คือแบบไม่เหนียวมากนะคะ พอได้เทรสได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาไปเทในแป้นพิมพ์หรือว่าโมเลยค่ะ ใส่ส่วนผสมที่เราแยกไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ คือแม่เหลียงอยากให้มันเป็นสีขาวข้างบนแล้วก็สีเขียวๆข้างล่างนะคะ หลังจากเทส่วนผสมทุกอย่างลงในโมหมดแล้วนะคะ อันนี้นิดนึงค่ะ คือเราต้องแท็บหรือต้องแบบว่ากระแทกนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะไล่อากาศออกจากตัวของสบู่นะคะ กระแทกหรือเขี่ยให้เท่ากันค่ะ พอถึงจุดนี้นะคะ บางคนอาจจะแต่งลวดลายตรงหน้านิดนึงค่ะ โดยการใช้ไม้จิ้มหรือไม้แขนเสื้อนะคะ หรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็วาดลวดลายข้างบนแล้วแต่ตามที่ชอบเลยค่ะ ส่วนตัวแม่เหลียงนั้นคือขอแบบเป็นลวดลายธรรมชาติแล้วแต่ที่มันจะเป็นเลยค่ะ เกือบสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือแม่เหลียงจะใช้ตัวแรปหรือว่าเป็นพลาสติกใสนะคะ คลุมนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะกันอากาศนะคะ แล้วก็บางคนเขาก็ไม่ทำก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เราก็คลุมด้วยกล่องกระดาษ แล้วคลุมด้วยผ้าอีกประมาณสักชั้น2ชั้นนะคะ จากนั้นก็คือเก็บไว้ในที่แห้งหรือปล่อยให้เซ็ตตัวในที่แห้งค่ะ เราก็จะมาดูกันในอีกประมาณ 24 ชั่วโมงนะคะ หรือว่า 1 วันถัดไปแค่นั้นเองค่ะ แทน 24 ชั่วโมงผ่านไปมาดูกันค่ะว่าสบู่ที่เราทำไว้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ หน้าตาใช้ได้เลยค่ะ ตัวสบู่นั้นมันจะไม่แห้งมากนะคะ ก็คือมันจะเซ็ตตัวพอดีที่แบบว่าเหมือนเรากำลังตัดชีสอย่างเงี้ยค่ะ พูดถึงการตัดสบู่นะคะ มันจะมีเครื่องตัดสบู่ของมันเองแล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบไหน แต่อันนี้แม่เหลียง adapt มาจากเครื่องตัดชีสค่ะ และจะมีมีดที่ใช้สำหรับตัดสบู่โดยเฉพาะนะคะ ดึงออกจากโมหรือว่าร่องพิมพ์เลยนะคะ อันนี้คือถ้าหากว่าสบู่เซ็ตตัวดีๆนะคะ คือมันจะดึงออกง่ายมาก คือแค่ลอกตรงมุมแค่นั้นเองค่ะ บางครั้งนะคะ ถ้าหากว่าเวลาเราดึงหรือลอกโมออก ถ้ายังเป็นเหมือนเมือกๆเหลวๆ หรือยังไม่เซ็ตตัวดีนะคะ หรือยังติดนิ้วติดมือเรามาอย่างเงี้ย คือเราอาจจะต้องเอาไว้ต่ออีกสักหนึ่งคืนค่ะ ค่อยๆดึงลอกออกค่ะ สวยงามเนาะ คือเห็นเป็นสีที่เราต้องการค่ะ ที่เราแบบว่าออกแบบไว้แบบเป็นสีขาวๆข้างบนแล้วก็สีเขียว อันนี้แล้วแต่ทุกคนจะดีไซน์เลยนะคะ ส่วนการตัดสบู่นั้นง่ายมากค่ะ ถ้าเป็นตัวเครื่องที่ใช้สำหรับตัดสบู่อยู่แล้วนะคะ จะสามารถตัดได้แบบครั้งเดียวได้ 10 ก้อนเลย แต่อันนี้คือจะเป็นแบบเป็นชีตคัตเตอร์เนาะที่แม่เหรียงได้มาจาก Amazon ก็จะได้ตัดทีละครั้งทีละก้อนค่ะ ถ้าทำขายนะคะ แนะนำให้ตัดส่วนที่เป็นท้ายๆออกก่อนค่ะ จะเป็นแค่แผ่นมันบาง เพื่อจะได้รูปทรงที่สวยงามนะคะ จากนั้นเราก็ตัดตามขนาดที่เราต้องการเลยค่ะ ก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็แล้วแต่ว่าปริมาณของเราอยากจะให้เป็นเท่าไหร่ หรือจำนวนการขายที่ยูนิตเท่าไหร่ค่ะ ใน1ลูปนี้นะคะ จะได้ประมาณ 10 ก้อนค่ะ ที่แม่เหลียงทำ โดย 1 ก้อนจะอยู่ที่ประมาณ 4.5 ถึง 5 ออนซ์นะคะ เราก็ตัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ง่ายมากค่ะ คือแบบว่าเพลินดี เสร็จแล้วค่ะก็ทำความสะอาดเครื่องตัดสบู่นะคะ ถ้าหากว่าเป็นมีดก็ง่ายเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวนี้เนาะก็แค่ใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้าขนหนูนะคะ ชุบน้ำหมาดๆเนาะก็เช็ดตามที่มันเป็นลวดแล้วก็ตามร่องนิดนึงค่ะ เช็ดตามขอบให้เรียบร้อยเนาะจะได้ไม่ต้องมีพวกเชื้อราหรือพวกอะไรต่างๆ ที่มันแบบเราไม่ต้องการมาแทรกอยู่ในพื้นที่ที่เราใช้งานเนาะ สบู่ที่ตัดแล้วนะคะ เราก็เอามาผึ่งให้แห้ง คือให้เซ็ตตัวและแข็งตัวมากขึ้นค่ะ จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 สัปดาห์ แต่ถ้าให้ดีที่สุดนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 4 สัปดาห์ค่ะ จากนั้นพร้อมใช้งานหรือเอาไปจำหน่ายได้ค่ะ แล้วเอาไปใส่ในแพคเกจจิ้งที่แล้วแต่เราดีไซน์ได้เลยนะคะ นี่คือสบู่ที่ทำเองเมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้วนะคะ คือกลิ่นหอมละมุนมากค่ะ ฟองก็นุ่มฟูมากค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลังจากที่ล้างน้ำแล้ว ผิวเราไม่แห้งแล้วก็ไม่กระด้างเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากทำขายจริงจังนะคะ แนะนำให้ศึกษารายละเอียดของแต่ละรัฐด้วยนะคะ ว่าการทำสบู่ขายนั้นต้องทำยังไงบ้าง รายละเอียดในการติดต่อ business อาจจะแตกต่างกันไปค่ะ เพราะบางครั้งบางที่บางรัฐเขาอาจจะมีการ requirement เป็น sole proprietor หรือว่าเป็น LLC อันนี้ก็แล้วแต่รายละเอียดของรัฐนะคะ